มาครับ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับศึกแดงเดือดในรอบนี้นะ ก็ต้องบอกว่ายินดีกับแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับที่ไม่แพ้
ถือว่าฝันดี
<laughs> ที่ไม่แพ้นะครับ ก็เกมนี้นะครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านเสมอแมนยูไป2-2นะครับ ผมว่ามันมากนะเกมนี้
โคตรมัน
มันจริง ๆ แล้วก็ผมคิดว่าแมนยูถือว่าเซอร์ไพรส์นะกับฟอร์มการเล่นที่ก่อนเกมเนี่ยเราก็คาดการณ์ว่ามันจะเอาอะไรไปสู้กับลิเวอร์พูลแต่ว่าโอ้โหต้องบอกว่าวิธีการเล่นแมนยูกับน้ำจิตน้ำใจหัวจิตหัวใจนะครับเกมนี้แมนยูทำได้ดีมากๆนะแต่ฝั่งของลิเวอร์พูลเองเนี่ยวันนี้ก็มีข้อผิดพลาดเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะฮะเรามาพูดถึง11ตัวจริงของทั้ง2ทีมกันก่อนละกันนะครับฝั่งของลิเวอร์พูลนะครับผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์นะครับแนวรับเนี่ยแบ็กซ้ายเป็นร็อบโบนะครับคู่เซนเตอร์เป็นฟานไดกับโกนาเต้แบ็กขวาเนี่ยเป็นเทรนต์นะครับคู่กลางเนี่ยเป็นแม็กอลิสเตอร์กับกาฟินแบกนะครับส่วนแนวรุกมีกักโปเคอร์ติสโจนะครับโมฮัมเหม็ดซาร่าแล้วก็ตัวเป้านะครับเป็นทางด้านของหลุยดีอาร์ตนะครับส่วนฝั่งของแมนยูนะครับผู้รักษาประตูเป็นโอนาน่านะครับ3เซนเตอร์มีมาไทเดอริกแฮร์รี่แม็กควายนะครับที่เพิ่งแบบขยายสัญญาไปเลยนะแล้วก็ลิซันโดมาตินเนสนะครับวิงแบ็กซ้ายเนี่ยเป็นดาโลนะครับวิงแบ็กขวาเป็นมัสราอุยนะคู่กลางวันนี้เป็นอูกาเต้กับคอบบี้ไมนูนะครับส่วนแนวรุกเนี่ยมีบูโน่เฟอร์นันเดสนะครับอามัดแล้วก็ลัสมุตฮอยลุนนะฮะข่าวร้ายของลิเวอร์พูลเลยก็คือวันนี้เนี่ยเหมือนทางด้านของโดมินิกโซบอสไลเนี่ยจะมีอาการป่วยนะครับก็ไม่มีชื่อในเกมนี้นะแต่ว่าช่วงนี้นักเตะป่วยค่อนข้างเยอะนะหลายทีมเจอเลยนะครับ
มันมอบอ่ะ อากาศหนาว
คือ ใช่แล้วก็อย่างที่คนทราบกันดีก็คือโอ้โหแดงเดือดวันนี้ก็มีลุ้นกันตั้งแต่เนิ่นๆว่าจะได้เตะหรือเปล่านะฮะพายุหิมะ
แอนฟิลด์เขาหนาวเกิน
เข้าแล้วก็ที่จริงตอนเตะเนี่ยก็ฝนตกตลอดเวลาเลยนะสภาพเนี่ย
<laughs> ใช่
คือต้องใช้คำว่าเลวร้ายก็ไม่แปลกที่อาจจะมีนักเตะที่ป่วยนะครับเรามาพูดถึงประตูที่เกิดขึ้นในเกมนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับก่อนจะไปพูดถึงแบบรูปเกมนะแมนยูนะครับเซอร์ไพรส์นะฮะตั้งแต่นาที51นะครับขึ้นนำก่อนนะฮะ0-1ก็ต้องชมจังหวะที่แมนยูวันนี้คือไม่ใช่แค่จังหวะได้ประตูนะจังหวะตลอดทั้งเกมเลยเนี่ยพยายามที่จะเอาชนะการปะทะกับลิเวอร์พูลตั้งแต่จังหวะแรกคือไม่ยอมให้นักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยมีจังหวะได้พลิกได้ turn นะครับพยายามเข้าหนักเพื่อตัดเกมนะแล้วจังหวะนี้เนี่ยก็เป็นจังหวะที่เทนเนี่ยพยายามสกัดนะครับแล้วแมนยูตัดบอลได้ก็เป็นตัวลิซันโดมาติเนสเองเนี่ยแหละก่อนที่จะพาบอลขึ้นมาแล้วก็จ่ายให้กับทางด้านของบูโน่เฟอร์นันเดสนะครับบูโน่ก็ยึกยักไปยึกยักมาวนกลับมาหน้ากรอบก่อนที่ลิซันโดมาติเนสเนี่ยเหมือนจะแบบค่อยๆถอยกลับมาเข้าลายอ่ะแล้วก็บรูโน่จ่ายทะลุไปนะครับแต่ที่ต้องชมจริงๆคือจังหวะยิงนะครับคือโอ้โหลิซันโดมาติเนสลูกนี้หลุดไปแล้วต้องใช้คำว่ายิงแสกหน้าเลยนะเพราะมันเหลือมุมเดียวจริงๆมุมที่หลุดไปเนี่ย
ใช่เขาเรียก
ไม่เหลือเหมือนไม่เหลือมุมยิงแล้วอ่ะ
เขาเรียกว่ายิงทีกองหน้าอายอ่ะ
<laughs> คือเราจะเห็นว่าเกมนี้แมนยูมีโอกาสหลุดนะฮอยลุนบ้างแหละหรืออะไรบ้างแหละแต่ว่ามันต้องคมแบบเนี้ยมันต้องคมแบบจังหวะที่ลิซันโดมาติเนสยิงเนี่ยคือหมดสิทธิ์เซฟเลยนะครับที่จริงเนี่ยก็โกนาเต้พยายามที่จะเข้ามาบล็อกแต่ว่าสุดท้ายไม่ทันนะครับลิซันโดมาติเนสยิงลูกนี้ก็โอ้โห แฟนแมนยูก็บอก
คมกริบ
ดีใจกันยกใหญ่ <laughs> ดีใจกันยกใหญ่แต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานนะครับคือแมนยูยิงนาทีที่52ใช่ไหมนาที59ลิเวอร์พูลตีเสมอแล้วนะครับถือว่ากลับเข้าสู่เกมได้ไวซึ่งลูกนี้นะโอ้โหไม่ต้องชมอะไรเลยชมจังหวะยิงเท่านั้นเลยนะครับคือมันเป็นจังหวะที่ทางด้านของโคดี้กักโปเนี่ยหลุดเข้ามาทางด้านซ้ายนะครับก่อนที่จะล็อกหลบมาไทเดอริก1จังหวะแล้วยิงลูกนี้นี่คือแบบปั่นไปเสาไกลอ่ะกับมุมที่แบบ
โอ้โหคมกริบ
ถ้าใครได้เห็นนี่คือ2ลูกที่ผ่านมาเนี่ยลูกลิซันโดเนี่ยคือยิงเต็มข้อแสกหน้าส่วนลูกนี้เนี่ยเหนือชั้นมากกับการล็อกก่อน1จังหวะพอเข้าเท้าขวาปุ๊บยิงไปเสา2เลยนะครับก็เรียบร้อยทำให้ลิเวอร์พูลกลับเข้าสู่เกมได้ไวนะจังหวะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยต้องใช้คำว่าพอกลับเข้าสู่เกมเนี่ยเกมของแมนยูก็ดูจะแบบปะติดปะต่อไปไม่ได้สักพักนึงอ่ะคือเหมือนแบบว่า
อืม ช็อตไปดื้อๆ
เหมือนขาดความมั่นใจ
อืม
ขาดความมั่นใจนะครับมันก็เลยเป็นช่วงที่ลิเวอร์พูลทำได้ดีแล้วสุดท้ายลิเวอร์พูลก็ได้ประตูนะครับจากจังหวะความผิดพลาดละกันของมาไทเดอริกนะฮะคือมาได้ลูกจุดโทษนะครับลิเวอร์พูลนาทีที่70เป็นจังหวะที่มาไทเดอริกเนี่ยเหมือนจะพยายามเข้ามาบล็อกแหละแต่ว่าไอ้ท่าทางมือ
กลางมาซะ <chuckles>
มันกลางไปนะครับสุดท้ายก็ โดนแขนผู้ตัดสินตอนแรกปล่อยด้วยนะแต่ว่าพอ VR เช็ค VR แย้งก็เรียบร้อยนะครับมาพอมาดูผู้ตัดสินไปดูข้างสนามนะฮะแล้วก็ชี้เป็นจุดโทษไปนะครับคนที่ยิงเนี่ยก็เป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะจังหวะยิงเนี่ยคือยิงไปทางขวาตัวเองเป็นทางซ้ายของทางด้าน
บอลตายอืม โอนาน่า
โอนาน่าซึ่งโอนาน่าถือว่าเลือกถูกทางนะพุ่งไป
พุ่งไปแล้วนะอืม
สุดตัวด้วยแต่ว่าสุดท้ายนะครับก็ไม่เพียงพอที่จะปัดลูกนี้ไปนะครับทำให้ลิเวอร์พูลนำเป็น2-1นะครับตอนนั้นก็โอ้โหแฟนแมนยูเปิดก่อนได้ปูดแน่ๆนะ
โอ้โห <chuckles>
เพราะว่า
จังหวะนั้นคือนั่งเซ็งกันหมดแล้ว
ตั้งแต่แมนยูโดนตีเสมอเกมลิเวอร์พูลอ่ะเขา ดันฟอร์มตัวเองขึ้นมากับแมนยูที่แบบปะติดปะต่อไปไม่ได้สักพักหนึ่งเลยนะครับแต่สุดท้ายแมนยูนะครับวันนี้ไม่ยอมจริงๆนะเป็นจังหวะที่เก็บตกหล่นอีกแล้วมันเป็นจังหวะที่ลิเวอร์พูลเขาบ่งสกัดมานะครับแล้วก็มาเข้าทางด้านของบรูโน่ก่อนที่จะจ่ายให้กับทางด้านของกานาโชที่เป็นตัวสำรองนะครับหลุดขึ้นมาทางด้านซ้ายก็ดวลกับโกนาเต้เนี่ยแหละแต่ว่าโกนาเต้เหมือนแบบไม่ได้ประกบชิดตัวเพราะว่ามันอยู่ริมเส้นมากนะครับกานาโชก็เลยจ่ายลอดขาโกนาเต้นะแล้วกลายเป็นว่าคนที่มาเจอกันจุดนัดพบเนี่ยเป็นอามัดเดียโลนะครับแล้วก็ยิงเข้าไปลูกนี้เรียบร้อยนะครับซึ่งจังหวะยิงเนี่ยเรายังงงเลยว่าอามัดแม่งมาจากไหนวะ
เออมันเข้ามาได้ไงว่าตรงนี้เพราะว่าถ้าดูภาพช้าเนี่ยเหมือนโรเบอร์ตสันน่ะจะตามเข้ามาแต่ตามไม่สุด
ใช่ คือเหมือนมีจังหวะตันมีจังหวะปะทะอะไรกันก่อนอะแล้วก็สุดท้ายมาโผล่คือยิงประตูไปเลยนะครับ
อืม
ก็ทำให้แมนยูกลับเข้าสู่เกมได้อีกครั้งหนึ่งโอ้โห แล้วช่วงท้ายนี่ต้องบอกว่าบี้กันมันสุดๆเลยนะ แต่ว่าก็ไม่มีใครได้ประตูเพิ่มไปนะครับ จบกันไป 2-2 แน่นอนจบแบบนี้เนี่ยลิเวอร์พูลเขาในเชิงทฤษฎีหรือในเชิงตัวเลขเนี่ยไม่ได้เสียหายหรอกครับ เก็บ1 แต้ม
โดนสะกิดนิดหน่อยอืม
เก็บ1แต้มจากแมนยูเนี่ยผมว่ามันไม่ได้เสียหายหรอกแต่ความรู้สึกอ่ะผมว่าแฟนลิเวอร์พูลคิดเหมือนผมหรือเปล่าคือวันเนี้ยแนวรับของลิเวอร์พูลอ่ะ จัดการกับจังหวะในการปะทะอะไรไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่แดนกลางอ่ะโอเคนะแต่
อืม
ผมรู้สึกว่าวันนี้จังหวะสกัดจังหวะเคลียร์หรือแม้กระทั่งเทรนต์เองวันนี้โอ้โหมีปัญหาเรื่องเกมรับหรือว่าการยืนตำแหน่งเวลาเติมเกมรุกพอสมควรเลยนะครับโดนแมนยูเล่นทางเทรนต์เนี่ยหลายครั้งเหมือนกันนะฮะ
เยอะอืม
ใช่ส่วนแมนยูแน่นอนเรื่องอารมณ์ความรู้สึกผมว่าน่าจะ happy สุดๆนะครับกับการแบ่งแต้มกับ
พร้อมทำงาน <chuckles>
ลิเวอร์พูลแล้วก็จากสถิติเนี่ยนี่น่าจะตั้งแต่ปี 2018 นะครับที่แมนยูเนี่ยไม่ได้มายิงที่แอนฟิลด์นะฮะต้องบอกว่าโอ้โห ทำได้ดีกว่าที่คาดคือแน่นอนแหละผมว่าก่อนเกมแฟนแมนยูก็คงคาดประมาณหนึ่งว่าเอาวะขอไม่เละไว้ก่อน
ขอมอบไปก่อน
ขอไม่เละไว้ก่อนแต่กลายเป็นว่าในเกมวันนี้เนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับเรามาดูสถิติตัวเลขกันก่อนแล้วกันนะครับวันนี้นะครับถือว่าสูสีมากๆนะครองบอลเนี่ยลิเวอร์พูล
<chuckles>
52% นะครับแมนยู 48% โอกาสยิงเนี่ยลิเวอร์พูล19 ครั้งตรงกรอบ 6 ได้มา 2 นะครับส่วนแมนยูเนี่ยโอกาสยิง 13 ครั้งตรงกรอบ 4 ได้มา 2 ตัวเลขเนี่ยถือว่าไม่หนีกันเยอะนะครับแล้วก็แมนยูวันนี้นะครับมีวิธีการจัดการที่เด็ดขาดมากคือวันเนี้ยจังหวะที่ลิเวอร์พูลเขาจะบิวอัพแล้วก็จ่ายบอลจากหลังมาให้แดนกลางเนี่ยโหไม่ว่าจะเป็นแนวรับของแมนยูกองกลางแมนยูหรือเซนเตอร์แมนยูอ่ะจะดันขึ้นมาตัดเกมตรงนั้นให้ขาดเลยนะครับจะเห็นว่าทั้งเดลิกทั้งแม็กไกวเนี่ยอาจจะมีลิซันโดมาติเนสที่อาจจะไม่ได้เห็นจังหวะปะทะมากนักนะครับคือจะพยายามจะมาตัดแนวรุกของลิเวอร์พูลไม่ให้ได้เล่นกับบอลก่อนนะรวมไปถึงตรงกลางด้วยครับอูกาเต้เองหรือไมนูเองเนี่ยก็พยายามที่จะเล่นแบบนั้นนะแต่ว่ามันก็จะมีจังหวะที่ได้แล้วก็ไม่ได้นะครับแต่โดยรวมเนี่ยก็ทำลายจังหวะลิเวอร์พูลได้หลายต่อหลายครั้งนะครับ
เอาหนัก อืม ดีอืม
ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยในช่วงแรกเนี่ยผมว่าเขาทำได้ดีกับจังหวะที่เอาแดนกลางเนี่ยสอดเข้าไปลุ้นประตูไม่ว่าจะเป็นแม็กอลิสเตอร์หรือว่าแลนกาเฟนแบกนะครับคือต้องเล่นกับแนวรับแมนยูเนี่ยจังหวะนั้นน่ะลิเวอร์พูลทำได้ดีมากๆจะเห็นว่าถ้าหากว่าแนวรับแมนยูยืน shape ผิดหรือหลวมนิดนึงอ่ะเขาแทงพื้นที่ว่างปุ๊บแดนกลางของลิเวอร์พูลสอดเข้าไปพร้อมยิงทันทีเลยนะฮะเห็นหลายต่อหลายครั้งมากโดยรวมเกมนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกแหละครับปัญหาของลิเวอร์พูลผมคิดว่ามันคือเรื่องเกมรับที่อาจจะโดนลงโทษง่ายไปหน่อยนะในเกมนี้นะครับแต่จังหวะที่แมนยูเนี่ยไม่ยอมต้องใช้คำว่าหนึ่งแหละถ้าแมนยูจะเล่นแบบนี้ได้อะคือคุณต้องเล่นหนักตลอดเวลาเล่นแบบว่าไม่มีผ่อนอะซึ่งวันนี้แมนยูทำได้ดีมากๆเลยนะครับมันมีจังหวะได้ลุ้นเยอะกว่าลิเวอร์พูลด้วยซ้ำนะในช่วงครึ่งแรกอะไอจังหวะหลุดไปของ
อืม อืม บี้อ่ะ ฮอยลุน
ฮอยลุนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าลูกสวนที่ดาโลเปิดให้อามัดมงอ่ะที่มันย้อนหลังย้อนหัวอามัดไปหน่อยอ่ะผมว่าจังหวะของแมนยูเนี่ยก็คือถ้าตัดได้ปุ๊บกูเปลี่ยน
อ่า
transition จากรับเป็นรุกทันทีเลยนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีจังหวะสุดท้ายแหละคือแมนยูอ่ะจะคมมันก็คมจังหวะที่มันต้องคมดันไม่คมนะครับอย่างจังหวะมีโอกาสปิดเกมนะมีโอกาสทิ้งเป็น
อื้อฮือ ของแม็กไวอืม
ซึ่งจานดูลงมาเนี่ยก็เราก็ พยายามเชียร์จันดูแหละเพราะจันดูก็เจอมาหนักเหมือนกันในเกมที่แล้ว แล้วก็จังหวะจ่ายของจันดูก็คือไม่มีอะไรที่ perfect ไปกว่านั้นแล้วอ่ะมันอยู่ในแม็กควายที่แบบขึ้นมาเล่นลูกนิ่งแล้วอยู่ในตำแหน่งกองหน้าอยู่แล้วอ่ะก็พร้อมที่อยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดในการยิงประตูแต่ว่าพอจะยิงเนี่ยบอลมันกระดอนมาโดนหน้าแข้งนะครับก็เรียบร้อยเหินข้ามฟ้าไปนะอ่ะคิดว่าเกมนี้แมนยูในฐานะแฟนแมนยูคิดว่าทำได้ดีไหมอ่ะ
ทำดีแล้วนะ กระดก โอ้โหคือเกมนี้เอาใจไปเลยเล่นกันโคตรดีโดยเฉพาะโอนาน่านะเกมนี้ถือว่ายืนถูกที่ถูกเวลามากไม่ได้มันที่แย่
<laughs> ขาตายกลายเป็นขาตายทำงานดีนะวันนี้
ใช่แล้วก็จริงๆเกมนี้ถือว่าเก็บตกข้อผิดพลาดลิเวอร์พูลได้ดีแล้วก็เล่นกันอย่างใจเย็นดีถือว่าไม่มีคอตกตอนโดนนำ
ใช่ใช่สิ่งที่ผมว่าแฟนแมนยูรู้สึกโอเคในเกมนี้ลำดับต้นๆเลยก็คือมึงสู้กันจนนาทีสุดท้ายอ่ะได้ลุ้นกันจนนาทีสุดท้ายไม่ใช่แบบว่าผมว่ามีโอกาสสูงนะถ้าหากว่าเป็นแมนยูยุคเทนฮากเนี่ยนำ 1-0 แล้วโดนลิเวอร์พูลแซง 2-1 อ่ะแล้วนิ่งไปเลย
จบ
แล้วเหมือนแบบยอมส่วนฝั่งของลิเวอร์พูลอ่ะผมว่าริมเส้นอ่ะทำได้ดีแต่วันเนี้ยตรงกลางอ่ะแนวรุก2คนอ่ะทั้งเคอร์ติสโจนแล้วก็หลุยส์ดีอาร์ตอ่ะไม่ค่อยสร้างความอันตรายได้เท่าไหร่ปกติเหมือนจะสลับขึ้นลงคือผมเจอมาในเกมที่สเปอร์เจอกับลิเวอร์พูลอ่ะ
คอตกเลย หายไปหน่อย
<laughs> มันจะเป็นโซโบกับหลุยส์ดีอาร์ตสลับแล้วมันน่ากลัวมากแต่วันเนี้ยโซโบป่วยก็อาจจะไม่ได้มีตัวที่เปลี่ยนลงมานะครับการเปลี่ยนตัวของอาร์เน่สล็อตเนี่ยก็เป็นทางด้านของดาวินกับโชต้าลงมาซึ่งถือว่าเร็วนะตั้งแต่นาที
มันพอดี
60 เลยก็ด้วยการที่ว่าทั้งหลุยส์ดีอาร์ตแล้วก็เคอร์ติสโจนเนี่ยผมว่าบทบาทไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะถ้าเทียบกับกักโปแล้วซาร่านะครับแต่ว่าอย่างที่บอกแหละเวลาลิเวอร์พูลเขาวางบอลยาวเขาวางให้ตัวริมเส้นอยู่แล้วแล้วก็ไปดูจังหวะเอาว่าจังหวะนั้นเนี่ยตัวริมเส้นจะตัดยิงเลยหรือว่าตัดแล้วจ่ายสอดแทรกให้ใครมาลุ้นทำประตูนะแต่ว่าจังหวะของเคอร์ติสโจนกับหลุยส์ดีอาร์ตวันนี้มันไม่พอดีพอเหมาะกับเพื่อนเท่าไหร่แต่พอเปลี่ยนเป็นดาวินนูนเยสกับทางด้านของโจต้าลงมาเนี่ยโดยรวมนะความรู้สึกของผมก็ไม่ได้ยกระดับขนาดนั้นไง
ก็ มีโจต้ามีได้แหวกลุ้นเล็กๆน้อยๆ
ใช่แต่ดาวินนี่ลงมาโดนใบเหลืองโดนแบนนัดหน้าอีกนะครับแฟนบอลก็ <laughs> น่าจะบ่นกันประมาณนึงเลยนะส่วนเปลี่ยนคอนโนแบดลี่กับฮาวิอิเลียนลงมาเนี่ยผมว่าก็เปลี่ยนตามตำแหน่งไปแล้วนะครับไม่ได้อะไรมากมายนะสำหรับ2คนนี้เวลามันก็เหลือน้อยเกินไปแต่จริงๆทดเวลา7นาทีก็ถือว่ามีเวลาประมาณนึงเลยนะครับส่วนทางด้านของ แมนยูเนี่ยการเปลี่ยนกานาโชมาแทนทางด้านของคอบบี้ไมนูเนี่ยก็ drop บรูโน่ไปยืนเป็นคู่มิดฟิลด์กับทางด้านของอูกาเต้แล้วก็ให้บรูโน่เนี่ยเป็นคนออกบอลไม่ว่าจะเป็นกานาโชหรืออามัดเนี่ยคอยวิ่งนะครับก็ถือว่ามีแท็กติกที่หลากหลายมากขึ้นแล้วก็ชัดเจนแหละว่าตำแหน่งตรงด้านซ้ายเนี่ยตัวรุกด้านซ้ายเนี่ยมันต้องเป็นบรูโน่หรือไม่ก็กานาโชรวมไปถึงวงเล็บแรดฟอร์ดถ้ายังอยู่ในทีมนะครับจะเอาจานดูไปยืนตรงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่จริงๆนะแล้วก็ถามว่ามันเป็นความผิดของจานดูไหม
อืม คิดว่าน่าจะไป
<laughs> ที่ไปยืนตำแหน่งที่ตัวเองไม่ถนัดแล้ววิ่งแบบเหมือนวิ่งแบบงงๆอ่ะผมก็
อืม
ไม่รู้ว่าติวกันมาขนาดไหนอ่ะแต่ว่ามันก็ต้องรอดูแล้วกันว่าสถานการณ์ของจานดูจะเป็นยังไงต่อไปนะครับส่วนแนวรับของแมนยูวันนี้เอาจริงๆก็ถือว่าช่วยสกัดกันได้ดีนะ
โอ้โหจับสุดท้ายนี่คือบล็อกเบิร์กกันแบบเอาเป็นเอาตายอยู่
ตอนแรกผมก็เป็นห่วงดาโล่เหมือนกันนะเพราะโดนใบเหลืองแต่นาที 20 แล้วก็ต้องเจอกับโมซาร่าทั้งเกมอ่ะ
ซาร่า
ใช่แต่โอ้โหซาร่าแม่งมาที คือแมนยูต้องรอซ้อน
โคตรอันตรายอ่ะ
คือลิเวอร์พูลเกมริมเส้นน่ะไม่ว่าจะเป็นกักโปหรือซาร่ามาแล้วแบบได้ลุ้นตลอดแถมเอาจริงๆเกมของลิเวอร์พูลที่เหนือกว่าแมนยูชัดเจนเนี่ยคือการต่อบอลสั้นแล้วตึกตักหลุดอะแบบบอลช่องสั้นๆบอลพื้นที่แคบๆอะลิเวอร์พูลทำได้ดีกว่าแมนยูนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกแมนยูก็ใช้วิธีการก็ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเลยมึงไม่ต้องต่อบอล
อืม เสียบไปเลย
กูโป้เข้าไปเลยนะครับจะเห็นได้ชัดว่าอ่ะแมนยูเนี่ยรับเต็มๆไป5ใบเหลืองนะครับเดลิกแม็กควายเนี่ยจากจังหวะตัดเกมหมดเลยนะครับดาโล่เนี่ยจังหวะที่จะไปแสดงความรักกับโมเมซาร่า
ขอแลกเสื้ออืม <chuckles>
<laughs> นะก็สุดท้ายก็ต้องชมแหละว่าวันนี้แมนยูนะครับทำได้ดีมากๆส่วนลิเวอร์พูลผมว่าไม่เสียหายอยู่แล้วแหละคือสิ่งเดียวที่
มันสะดุดนิดนึงอ่ะ
แฟนๆลิเวอร์พูลน่าจะผมใช้คำว่าเซ็งมากกว่าละกันกับการที่แบบแหมเปิดแอนฟิลด์
เฮ้ยแมนยูมันฟอร์ม
ฟอร์มไม่ดีอย่างนี้บางคนมองถึงเลข8ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็สุดท้ายก็แบ่งแต้มกันไปนะแต่ว่าเกมนี้ต้องยอมรับว่าเป็นเกมที่สนุกมากๆนะครับแล้วก็
มันมาก
น่าจะเห็นได้ชัดแล้วแหละว่าถ้าหากว่าทางด้านของรูเบน อโมรินเนี่ยจะใช้ผู้เล่น11ตัวจริงที่ดีที่สุดณตอนนี้เนี่ยมันควรจะเป็นใครนะครับเพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยมันน่าจะเป็นเซตที่ลงตัวที่สุดแล้วนะครับกับ11 ตัวจริง
อ่ะมีภาพแล้วอืม
ใช่ในวันนี้นะครับก็รอดูแล้วกันว่าฟอร์มต่อไปจะเป็นยังไงนะครับแมนยูเนี่ยไปเตะอีกที่ FA ครับนะครับส่วนทางด้านของลิเวอร์พูลเนี่ยเดี๋ยวมีเกมกลางสัปดาห์ <laughs> คาราบาวครับเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับโอ้โหสเปอร์หนักพอกัน ก็ถือว่าแมนยูได้1แต้มสำคัญไหมก็สำคัญแล้วกันนะเพราะว่า
มากๆ
ขยับหนีทางด้านของ <laughs> เวสต์แฮมขึ้นมาอยู่อันดับ13ของตารางนะครับแล้วก็มาหายใจรดต้นคอทีมผมอยู่ที่1แต้มและคราวนี้ก็รอดูแล้วกันว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงนะครับพรีเมียร์ลีกก็น่าจะพักไปยาวๆก่อนนะ รอหลังเตะ FA ครับนะครับประมาณนี้หากพวกเราผิดพลาดหรือตกหล่นประการใดต้องขออภัยมาด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับอยากเสริมหรือเพิ่มเติมตรงไหนก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ของพวกเราก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับและเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ